สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้นะครับพามาชม Roland XP-10 อีกหนึ่งเครื่องนะครับ สภาพก็ถือว่าสวยอยู่นะครับเนาะสภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอขาวดำนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ นะครับ จอไม่เป็นเส้นนะครับ ขึ้นครบนะครับ ดูข้างหลังนะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงเทียบตัวนี้นะครับ ซื้อมาใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาทดลองคีย์นะครับ นะครับ Pitch Bend ครับ Modulation ครับ สไลด์พวกนี้ดีหมดนะครับ มาจากโรงงานนะครับ รุ่นนี้ก็แน่นอนครับ หนีไม่พ้น D50 นะครับ ที่ว่า สร้างชื่อเสียงให้กับรุ่นนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ